สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาพบกับผม SuperLucky นะครับ ในเกม Demon Legend อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนะครับเราได้คุยไปเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า อะไรที่ไม่ควรทำนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเกี่ยวกับว่านะครับ อะไรที่ควรทำบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งที่ควรทำนะครับ เพื่อนๆควรที่จะดองของไว้นะครับ ดองของไว้ อย่างเช่นนะครับ ในส่วนของเนี่ยครับ คัมภีร์ม่วงนะครับ ดองของไว้นะอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสปินพวกนี้นะครับ ซุปเปอร์ชิปนะครับ ก็ควรจะเก็บไว้นะครับ เนี่ยครับ ผมก็เก็บชิปไว้นะครับ ชิปไว้เพื่อทำกิจกรรมนะ ในเซิร์ฟใหม่เนี่ยยังไม่มีกิจกรรมใช้ชิปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดองไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ประมาณสัก สี่สิบ ชิปนะครับ ในการที่จะทำกิจกรรมนะครับ ก็คือขอแค่ ห้าร้อย ครั้งก็พอครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือ แปด ครั้งอะ ก็ ก็ ก็คือเหมือน แปด ครั้งได้สิบ ได้หมุน สิบ ครั้งนะครับ ก็เลยใช้ สี่สิบ อันเนี่ยก็สะสมไปนะครับ ได้ทำกิจกรรมอย่างแน่นอนนะครับ และก็ในส่วนของนี่ครับ พวกของต่างๆนะครับ นี่ครับ หินเลื่อนขั้นฮีโร่นะ เก็บไว้เรื่อยๆก็ดีนะครับ อย่าใช้แบบไปอัพตัวมั่วนะครับ มันหายากมากนะครับ หลังๆเนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของแฟชั่นนะครับ อันนี้ครับ ไอตัวที่แรกอันเนี้ยมันสามารถที่จะดองไว้ได้นะครับ เพื่อนๆห้ามนะ ไป ไป ไปกดก่อน ควรที่จะดองเก็บไว้นะครับ ให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ประมาณ สี่ เดือนได้มั้งกว่าที่จะได้มันมานะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ ใน ใน ในเซิร์ฟที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยครับ อัญเชิญพิเศษนะครับ ใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วแดงนะ อัญเชิญพิเศษนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะ ก็ ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าไปเซิร์ฟอื่นๆนะ เซิร์ฟต้นๆนะ จะใช้ประมาณสัก สามร้อย อันนะครับ อันนี้คือแบบเริ่มต้นนะเนาะ ก็ใช้ประมาณ ร้อย อันนะครับ แล้วก็พวกเสริมฮีโร่นะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองเหมือนของที่ผมบอกคือแบบเช่นแบบเลือกเห็นเลื่อนขั้นฮีโร่ครับ ให้พอนะครับ เพื่อที่จะมาอัพนะครับ ถึง สิบ ดาว สอง ครั้งนะครับ ก็จะได้ไอเทมที่ดีมากๆนะครับ ไว้ใช้นะครับ แล้วก็ได้ตัวนะครับ ในการปั่นไปเพิ่ม หรือว่าจะเป็นอะไหล่ให้ตัวขึ้น สิบเอ็ด ดาวก็ได้นะครับ สำหรับ สิบ ดาว สอง ตัวนี้นะครับ สำหรับสังหารปีศาจนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเข้าไปในส่วนของการสังหารปีศาจในส่วนนี้นะครับ เราก็พยายามรีครับ ตอนนี้พอลงรีไม่ทันแล้ว เราพยายามรีทุกวันครับ มันก็จะได้ เอส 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 นะครับ ที่มันยากๆนะครับ พอมา พอมีกิจกรรมเนี้ย พวกเหล่านี้เนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะทำได้นะ บางทีอาจจะทำไม่ได้เลยทั้งอาทิตย์นะครับ เราก็ต้องเก็บสะสมไว้นะครับ ในการเก็บสะสมนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับ ทำจนครบแล้วเนี่ยครับ ทำจนเวลาหมด หมด หมดคูลดาวน์นะครับ เราก็จะสามารถรวบรวมใช่ไหมครับ เราอย่าเพิ่งรวบรวมครับ เราก็ดองไว้ก่อนนะครับ ก็คือรู้สึกจะดองได้แค่สิบอันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่านะครับ เพื่อนๆเห็นว่า เอส เอส แล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามันไอ้ที่เราดองไว้รวบรวมเนี่ย มัน มันถึง มันถึงสิบอันแล้วนะครับ เราก็กดล็อกได้นะ มันจะมีปุ่มล็อกให้เพื่อนๆล็อกอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆควรดองเพชรไว้นะครับ ที่ผมเห็นนะก็คือบางคนก็คือเหมือนผมอะที่แบบว่า เห็นเพชรเยอะไม่ได้อะ ก็คือแบบ เอ้ย ลองสักหน่อยดีกว่า แบบว่าไม่ต้องการันตีหรอก เพราะว่า เออ มันน่าจะออกนี่แหละ มันน่าจะออกนี่แหละ เหมือนผมที่ผมคิดนะ สุดท้ายไม่ออกนะ เราก็ควรดองพวกเพชรไว้นะครับ กิจกรรมต่างๆพวกนี้สามารถดองได้นะครับ สำหรับช้อน ช้อนเงินนะ สามารถดองได้นะครับ ลองของเก็บไว้ได้นะครับ ของพวกนี้มีสำคัญนะที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือเราควรที่จะแลกในส่วนของตรานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าตราเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะครับ ตราพวกนี้นะครับ มันสามารถเพิ่ม status ตัวละครทุกตัวของเราได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีตาเยอะๆนะครับ เนี่ยครับ การมีตาตรงส่วนนี้เยอะๆเนี่ย จะทำให้ตัวละครเก่งแบบก้าวกระโดดเลยครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย เมื่อก่อนนะครับมันอยู่ในส่วนของ ปาร์ตี้ทันจิโร่เหมือนกันนะครับ ที่จะแลกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เกมได้เอาออกไปแล้วนะ เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะโกงไปมั้ง เขาเลยเหมือนกับเอาออกไป มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ในเซิร์ฟหลักของผมเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้อันนี้นะ ถ้าผมได้อันนี้มานะ อาคาสะไฟของผมนะน่าจะแรงมากๆนะครับ นี่ครับ ควรเก็บกิจกรรมต่างๆนะ ตอนนี้มันมีกิจกรรมพวกนี้นะครับ จับคู่เนี่ย ควรทำให้ได้นะครับ เพราะว่ามันแจกตานะครับ ตาฟรีนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าหากได้สามอันเนี่ยก็อีก อีก ได้สามอันเนี่ยก็จะเป็นอันดับ เอ้ย สามารถเลื่อนนะครับ เป็น เป็นสองดาวได้นะครับ ก็คือรวมกับ ก็คือรวมจากอันเดิมที่มีอยู่นะครับ หนึ่งอันนี่คือหนึ่งดาวใช่ไหมครับ ก็เพิ่มอีกสองอันก็เป็นสามดาว เพิ่มอีกสามอันก็เป็น เอ้ย เพิ่มอีกสองอันเป็นสองดาว แล้วเพิ่มอีกสามอันแบบเป็นสามดาวนะครับ ก็ต้องทำกิจกรรมนี้วนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนจะครบสามดาว แต่ว่ามันมีโอกาสครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้วนๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆควรจะเล่นในส่วนพวกงานหลักนะครับ ถ้ามันยังมีอยู่นะ เพื่อนๆก็ไปเล่น ไปเล่นให้มันครบนะ เพื่อนๆช่วยจะได้ในส่วนของแบบของต่างๆนะ มันก็จะวนไปนะครับ อย่างเช่นแบบพอ พอนี้ arena เสร็จใช่ไหม มันก็จะให้ไปตีในส่วนของปราสาท Infinity นะครับ ไปตีในใจแข็งแล้วก็เหมือนกับอ่อนอะไรนี่นะครับ ก็คือสองอันนี้วนไปนะ เราก็ตีเก็บได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นส่วนของ อ่า อัพเครื่องรางนะครับ อัพเครื่องรางเนี่ยผม เดี๋ยวผมมาแนะนำแต่ผมตีให้เสร็จก่อนนะ ผมไม่สามารถข้ามได้นะครับ ก็ตีไปก่อนนะ สำหรับ arena นะ อาคาสายไหมครับว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะนะครับตายหมดนะครับ สะท้อนมันแรงมากนะครับ สำหรับตอนแรกๆนะครับ แล้วก็ใช้อีกได้อีกนานนะครับ สำหรับอาคาสะปีศาจนะครับ เนี่ยครับ ก็เนี่ยลงผมอ่ะง่ายนะครับ ยากลงไปแล้วนะครับ แล้วก็วนไปนะ วนอันนี้เสร็จนะครับ ในส่วนของ arena เสร็จเนี่ย มันก็จะให้อัพนะครับ ในส่วนของ ของเครื่องรางนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับ คือแบบไอ้ตัวหลักเราหกตัวนี่นะครับ แบบเราอัพไปเยอะแล้วครับ เราต้องใช้ของอัพไปเยอะมากๆเป็นพันนะ แต่ผมมีวิธีครับในการที่จะช่วยนะครับ ในการผ่านตรงนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีวิธียังไงนะครับ ที่จะผ่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เราเพิ่มเหมือนกับ เหมือนกับไปเรื่อยๆได้ไอเทมได้ทั้งเพชรอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ติดขัดเลยนะครับเนี่ยพอรับมาเราให้อัพเครื่องรางนี่ครับ นี่คือการอัพเครื่องรางนะ มันจะวนแบบวนมาหลายรอบมากๆนะครับ วิธีของผมนะ คือแบบผมอะไปอัพเนี่ยครับ อัพอันนี้ให้สี่สิบอะนะ นี่ครับ ให้ไปถึงสี่สิบนะครับ นี่ครับ แล้วเครื่องรางมันจะเปิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปกดเนี่ยครับ กดอัพนะครับ เนี่ย มันใช้แค่หลักหน่วย หลัก หลักสิบเองนะครับ กดปุ๊บ อ่า จบครับ เราก็วนไปทำ quest เรื่อยๆครับ แล้วก็ตัวที่เราพวกเนี้ย มันก็สามารถที่จะอัพเป็นแบบเขาเรียกอะไร มันก็ไม่ได้ใช้ตัวเหมือนกับของเยอะมากนะครับ เราก็วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ตัวหลักอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับ ตัวหลักอากาศเนี่ย มันไปในส่วนของนี่นะครับ เครื่องรางสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้นะครับ ต้องแบบ เก้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่ควรที่จะแบบใช้ขนาดนั้นนะ เพื่อ เพื่อที่จะอัพด่าน อัพ อัพผ่านได้ผ่าน quest พวกนี้ไป เราก็พยายามเล่นนะครับ ควรที่จะเล่นงานหลักให้หมดนะครับ แล้ว quest เนี่ยครับ เราควรที่จะลง ลงทุก ลงให้ครบนะครับ เนี่ยครับ จะได้ของพวกนี้นะครับ ลงให้ ให้หมดนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของพวกกิจกรรมต่างๆพวกนี้เราก็อย่าลืมนะมากดฟรีก็ยังดีนะครับเราก็จะได้ของพวกนี้ครับแล้วก็กิจกรรมพวกอย่างเงี้ยมันก็จะได้ของเยอะนะเราก็ควรที่จะ มานะครับมา มาทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็แลกของไปนะเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นสายฟรีนะเราก็ควรที่จะทำกิจกรรมของเกมให้ครบทั้งหมดนะเพื่อที่จะได้ เก็บเพชรเก็บอะไรสะสมของเราไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตีเสาหลักนะผมก็ตีไปทุกอันนะที่ที่เราครับเลเวลร้อยนะเราก็ตีไปให้หมดนะครับเพื่อเพื่อที่ได้ของนะตอนนี้ผมได้ของมานะครับ แล้วนะครับก็บางอันนะครับ นี่ครับก็พวกของเนี่ยอย่างละอันอย่างหีบอย่างละหีบเนี่ยเห็นไหมผมก็ได้มานะเพราะว่าการตีนะครับไม่ว่าจะหนึ่งหน่วยหรือหรือเป็นหลักอะไรทุกอย่างหนึ่งครับถ้าหากว่าเราอ่ะได้ตีสักครั้งหนึ่งครับเราก็ได้ของรันพวกนี้ครับเนี่ยหินหยาบผมได้มาต้อง สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีพวกนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราเก็บของเก็บสะสมไปเรื่อยๆได้นะครับ เราก็เราก็อย่าลืมพวกเอ่อพวก login นะเราก็เก็บไปเก็บไป login ไปอะไร ให้หมดนะครับ นะครับอย่างเช่นรวบรวมแล้วผมถึงสามแสนแล้วผมก็มารับของนะครับตรงนี้ จัดอันดับอะไรพวกนี้เกียรตินิยมเนี่ยอาจจะอ่าหนึ่งล้านแล้วเราก็ได้มาเก็บนะครับอย่าอย่าให้ อย่าให้พลาดไปนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยมันสำคัญกับสายฟรีมากนะครับอันเนี้ยเก็บอาจอาจจะเก็บได้อีกประมาณร้อยนะครับก็คือเยอะมากๆนะที่จะ ที่จะได้เพชรนะครับมาใช้จ่ายของเรานะครับนี่ผมได้มา หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเก็บอีกประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะผมก็ได้การันตีหนึ่งครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศะผมเนี่ยจะอย่างแน่ๆนะได้เก้าดาวแน่นอนนะครับ ผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับ การลงอารีนาก็ก็ ดีนะเพราะมันก็ เก็บในส่วนของนี่นะครับของเอ่อผ่านด่านนะผ่านด่าน อ้าวไอคอนผมหายไปไหนละนะ แล้วก็ไปลงแคมเปญเรื่อยๆครับอันนี้ผมก็ลงเรื่อยๆนะ เนี่ยผมก็ลงไปเรื่อยๆครับพวกแคมเปญเนี่ย เผื่อแบบสู้ได้นะมันก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวหายไปนะ ไอคอนผมหายไปเฉยเลยอะนะ ก็ลงไปทุกอันนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยตอนเนี้ยผมอะคิดว่าผมลงลงรถไฟได้แล้วนะครับ เขามีอาคาสายนะผมว่าผมลงรถไฟได้แล้วเดี๋ยวผมลองลองตีสักสักอันหนึ่งนะ รถไฟก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่แบบไม่ควรที่จะลืมนะเพราะว่าพวกรถไฟนี่นะครับมัน เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับให้ของแบบเหมือนแบบมันแลกของได้นะครับแล้วก็ได้ได้ของอัพเครื่องรางเยอะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะ อาคาสะผมอะ สะท้อนแรงอยู่นะครับ เนี่ยครับ สะท้อนแรงอยู่นะ ก็อย่าลืมนะลงรถไฟนะ รถไฟอะไรที่มันเป็นระบบของเกมนะ มันก็จะให้เรา ให้ของเราเยอะอยู่นะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าด่านรถไฟเนี่ยมันได้ของมาอัพในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับ อาคาสะนี่คือยืนเฉยๆก็ทำ damage ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำอาคาสะนะครับ ในการเล่นมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ถ้าผมอัพ อ่า แปดดาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ ตึงมากครับ ตึง ตึงเกินนะตอนนี้ กว่าจะตายนะ ตีรัวๆแบบนี้น่ารำคาญนะ <laughs> น่ารำคาญจริงๆนะ แต่ผมก็ยังรอดมาได้นะ เนี่ยครับ มันจะได้พวกของอัพนะครับ อืม แนวหน้าดีกว่านะ บล็อกแนวหน้าไว้ดีกว่านะ แล้วก็การเดินทางนะครับ ก็มาลงนะ ถ้าหากว่ามันมีนะครับ แล้วก็อย่าลืมวันนี้ครับ ปราสาทเนี่ยครับ อะไรที่ไปเราตีมาแล้วเราก็สามารถที่จะอันนี้ครับ กดทุกวันนะครับ เลือกทุกวันนะครับ ที่จะเลือกในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สังหารปีศาจก็อย่าลืมนะ อย่างที่ผมบอกก็คือ refresh เหมือนกับ refresh ทุกวันนะ เรื่อยๆ ถ้าได้ เอส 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 ก็ดองไว้เก็บไว้จนกว่ากิจกรรมจะมานะครับ คัมภีร์แดงอะไรพวกนี้ก็ควรเก็บไว้นะครับ จนกว่าถึงกิจกรรมเราก็เปิดจัดเต็มไปเลยนะครับ นี่สัตว์เลี้ยงก็ควรที่จะอัพนะครับ อัพ อัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็คืออย่าลืมไปตีกิลนะครับ ตีกิลนะครับ ตีบอสกิลนะครับ แล้วก็เราจะได้นะครับ ในส่วนของใน เอ่อ แต้มนะ มาอัพนะครับ อย่าลืมอัพเด็ดขาดนะครับ อัพแต้มกิลนะครับ เนี่ยครับ กดให้หมดเลยครับ เนี่ย แล้วค่าพลังของผมนะ ผมคิดว่าน่าจะได้ ได้หนึ่งล้านแปดนะครับ แปด แปดแสนนี่ละมั้งตอนนี้นะ ตามที่ผมคิดนะนะ ในวันนี้นะครับ อ่ะ หนึ่งล้านเจ็ดเองใช่ไหม <laughs> ก็ ก็โอเคนะ สำหรับ ก็ขาดไปประมาณสัก เอ่อ แปดพัน เนาะ แปดพัน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นิดหน่อยนะ หน่อยนิดหน่อยหยวนกันได้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับสิ่งที่ควรทำนะ ก็ ก็ลองดูครับว่ามันอาจจะขาดไปไหม หรือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ ว่าอะไรที่ควรทำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมบอกอะไรที่ไม่ควรทำแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คืออะไรที่ควรทำนะครับ ก็ไปลองดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมัน มันช่วยเพื่อนๆได้แค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ กับการเล่นใหม่ในวันที่ สิบสาม นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ